เจ้าแหมาเจ็ดแล้วจึงเอาสะดุ้งมาอีกบ่แมนนะครับ รับมาอยู่เข้ามาสั่งประสาน ทางในพุ่นละ เอา หนองมันยาวไปพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยหนองยาวไปพุ่น แต่ว่าปลาไวยราช โอ้ ตักขนาดเอาไข่มายังไงล่ะนายบาดนี้ คุณไปลงทางไหนบาดนี้ โอ้ ครับยับเข้าไปยับเข้าไปด้านในไปทางทิศตะวันตก แต่เขาอยู่ทางคู่เขาเหลียวลงไป นะครับ แต่ว่าหมอกับแหเด้อพี่น้องเด้อ เป็นว่าสิลักไปแห สะดุ้งคือสิบ่มีหม่องว่าง
ครับเด้ออายุเป็น
ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
เอา
นะครับมื้อนี้เราก็ยังอยู่นะครับบ้านท่าเรือนะครับ
อ่า
อันนี้เป็น
บ่มี
ห้วยเดือนห้านะครับวัดลงปูลงปลากันมื้อนี้ห้วยเดือนห้าบ้านท่าเรือตำบลคำแก้วอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬเฮานะครับ ยังบ่ได้หนีไปไสนะครับ ยังอยู่
อ่าอยู่บน
บริเวณนี้อยู่
นะครับ
นะครับหาปูหาปลากันอีกต่อครับมื้อนี้ ฝากช่องเฮานะครับบ้านสามโคกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อทุกคนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนำนะ ฝากช่องน้อยๆเฮาไว้ นำสุผู้สุคน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ หาปูหาปลาเมื่อนี้นะครับ เป็นหนองธรรมชาตินะครับ ที่อยู่ติดกับห้วยคลองนี่แหละ ที่จะไหลลงสงคราม ระหว่างอำเภอพรเจริญกับอำเภอโซ่นะครับ ติดต่อกันเขตแดนกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งห้วยสงครามก็จะเป็นอำเภอบ้านม่วงนะครับ จังหวัดสกล นะครับ เขตนี้ป่าหลายนะครับ ป่าหลายป่าธรรมชาติหลายนะครับ
เพิ่นบ่มานะครับก็เวลาแปดโมงนะครับแปดโมงเฮาก็สิทำการรื้อถอนรักนะครับรักที่จองไว้
เป็นห้วยธรรมชาติ มีปูมีป่ามีหน้าปังนะครับเป็นบริเวณน้ำท่วมยามหน้าฝนนี่น้ำสิท่วมนะครับบริเวณนี้
นะครับหรือว่ากรรมการไปบ่ฮอดบ่ถึงที่อยู่ข้างๆนะครับก็
นะครับ มีห้วยมีหนองมีบึงอยู่นี่ก็จะ
ฝากนะครับฝากอ่าถอนให้น้ำแน่นะครับเพราะว่า
เป็นหมอง เพาะพันธุ์ป่าหลายขนาดนะครับป่าธรรมชาติ
สถานที่ เพิ่นแจ้งมาว่ามีคนเอาป่าใส่ของแล้วหลายท่านแล้ว
ก็อย่าลืมกันนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาลุ้นกันนะครับ
ครับผู้ใดเอาป่าใส่ของแล้ว
ถึงเวลา นะครับกรรมการเพิ่งก็จะเปิดลงหนองกันแล้ว
อ่าขอความกรุณานะครับเด้อเคารพกติกานิดนึง
นะครับ มาลุ้นกันเลยครับว่าปลาหลายแท้บ่
อ่าบ่ว่าท่านพี่น้องบ่ให้เกียรติ
นะครับมาเบิ่งน้ำกันทุกคนนะครับ ไปครับไปลุ้นกัน
นะครับอ่าให้เกียรติ
อ๋อ
เอาเลยครับเอาเลยครับอ่าท่าน
เอาเลยเอาเลย
จักผมสิว่าจังไหนเนาะพี่น้องเนาะ เออมาฮอดก็อยากลงอยากวานสำหรับหลักอยู่ข้างๆพี่น้องถอดออกได้เลยเด้อครับเด้ออ่าถอดออกได้เลย นะครับมันมันเจกะนะครับมันเจกะ กะพี่น้องถอดออกได้เลย นะครับ อ่าพี่น้องนะครับเด้ออยู่ใกล้ๆกันนะครับอยู่ใกล้ๆกับเบื้องกันแลกกันนะครับซอยกันแลกกันนะครับเพราะว่า อ่าสำหรับ อ่าห้องนกท่านะครับที่ลงไปวังหันก็มีเหตุการณ์นะครับเหตุการณ์ระทึกนิดนึง นะครับอ่าเนื่องจากว่าผู้เพิ่นไปตึกสะดุ้งนะครับลงโตะลงตัง อ่าที่แรกว่ามันเพิ่นเป็นตะคริว นะครับอ่าว่ามันเป็นตะคริว อ่าถามไปถามมาปรากฏว่า เมา เนาะครับเมาเอาเอาเอาปลาตองไก่เบิ่งคักๆได้ยายเด้ออย่าให้มันถีสะดุ้งตัวได้หัน อ่าปลาตองไก่เขาสะดุ้งยายแล้วหันโอ้ยว่ามันตัวใหญ่ ประมาณจากโลนี่ล่ะ อ่าประมาณโอ้สองตัวว่าสั้นสองตัวโอ้ อ่าเอาหมานเด้อยายเด้อหมานหมานหมาน อ่าหมานหมานครับปลาตองไก่เข่าของยายละบาทเดียวสองตัว แต่ว่าตัวว่าไงครับตัวประมาณจักโรตัวหนึ่งประมาณจากสามขีดเนี่ยละตัวหนึ่ง อ่าบาทเดียวสองตัวก็ถือว่าคุ้มเนาะ ครับ อ่าเบิ่งกันแลกกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้เอาเข่าสะดุ้งย้ายอีกแล้วเออ เอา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  เอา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 โอ้ยหมานหมานย้ายหมานเอาเข่าของให้มันได้ย้าย อ่าทั้งพุ่นก็เอาอีกแล้วเอา เอาหมานหมานหมานครับพี่น้องหมานอ่าผมเบิ่งแล้วก็รู้สึกว่าสะดุ้งแต่ละด่างยกขึ้น อ่าถือว่าก็ถือว่านะครับถือว่าได้อ่ามีป่า นะครับสำหรับแหกะเบิ้งสะดุ้งเพิ่นเด้อครับเด้ออ่าซอยเบิ้งซอยกันเพิ่นยกสะดุ้งกะ อ่าระวังนิดนึงนะครับอ่าเพราะว่าวานแห นะครับวานแหกะอาจสิถึงขาสะดุ้ง สำหรับคุณแม่สะดุ้งนะครับสำหรับแหเพิ่นถือกนะครับก็ขอโทษขออภัยกันก็ให้จบนะครับเด้ออย่าให้อย่าด่านะครับลูกหลานบ้านท่าเรือครับขอขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับอ่ามาช่วยอ่าร่วมสนับสนุนนะครับการจับป่าการกุศลนะครับเพื่อนำรายได้ เอามาพัฒนานะครับอ่าในการใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟ นะครับน้ำประปาก็ต้องจ่ายนะครับทั้งวัด ป่าอีหยังล่ะพ่อประโดบอก ประโดอีหยังมาสัวแท้ โอ้ยบ่ได้งมกับว่านข้าวเอาตัวบักเจ้หนึ่งนี่เดียวนี่ <laughs> ยายย่านประโดบ่ยาย โอ้ยอย่าไปย่านครับเข่าคือเก่า เออดีใจน้ำพี่น้องครับได้ป่ากันทุกคนเนาะห่วยแต่หัด
เฮ้ยว่าโอ้ยมันอยู่ใกล้กันโพดมาคนก็ได้
ปวดบ่ได้พ่อ
โอ้ปลาข้าวได้แล้วครับปลาข้าวขึ้นแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ใส่ของผมบ่ทันได้เว้าดอก เออบ่ทันได้ใส่ของอยู่ปลาข้าวเข้าสะดุ้งยายแล้ว อ่าได้บ่ยายได้บ่เข้าบ่แหเตรียมพร้อมเด้อปลาข้าวยายเตรียมแห <laughs> อ่าปลาข้าวยายเตรียมแหครับบ่ทันได้เข้าของผมบ่ได้ว่าปลาเจ้าดอก <laughs>